สู้กันต่ออีกวันครับพี่น้องครับ จวดครับพี่น้องจวด นะครับ หลังจากที่ เมื่อวานก็ ลุยกันจนมืดจนค่ำครับ มื้อนี้ก็จวดต่อครับผม หน้าตรงนี้20ไร่ครับ มื้อนี้ตั้งเป้าไว้30ไร่ครับผม ตั้งเป้าไว้30ไร่ มาเบิ่งว่า30ไร่เฮาสิแล้วจักโมงครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม มารอลุ้นกันเอาว่า เกี่ยวข้าว30ไร่ มื้อนี้ สิแล้วจักโมงนะครับสิแล้วจักทุ่มเอาง่ายๆซะ สิแล้วจักทุ่มนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลา9 โมงกว่าแล้วครับ เกี่ยวมาได้นี่แหละครับเก็บเกี่ยวมาแล้ว ขั้นนู่นกับพระเอกก็ลงไปนู่นแล้วครับนู่นครับผม ไปจนถึงนู่นนะครับนู่นเถียงนู่นครับที่มีรถ ไถจอดอยู่รถทีมงานจอดอยู่นู่นครับรถลากรถเกี่ยวเฮาครับผมจอดอยู่นู่นน่ะนู่นเห็นแต่เถียงไกลๆนู่น นะครับพื้นที่เฉพาะเขา เจ้าดอนะครับ ข้าวเบานะครับเฉพาะข้าวเบานี่ก็20ไร่ครับผมเดี๋ยวสีได้ เกี่ยวไปจนถึงเถียงเบิ้ลแล้วก็อ้อมออกไปชนถนนฝั่งนู่นครับเป็นรูปตัว L ครับมื้อนี้ นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกัน ว่าจะเสร็จจักโมงจักยามครับแล้วก็มีคิวงานต่ออีก7 กับ 12เป็น19นะครับ ตีไว้30ไร่ครับผมมื้อนี้ประเมินคร่าวๆไว้30ไร่ครับ ว่าเฮาสิเสร็จกันจักทุ่มครับผม เนื่องจากว่ารถเกี่ยวใหญ่นี่105นี่30ไร่นี่ก็มืดจนเกือบดึกคือกันครับ ประมาณ 2-3 ทุ่มก็จังแล้วคือกันรถเกี่ยวใหญ่ก็เลย นะครับ เมื่อกี้ก็ที่คุยกับทีมงาน รถเกี่ยวใหญ่ครับรถอุ้ม105ของ ผู้ใหญ่ประเสริฐเพิ่นก็ แล่นไกลไปเมื่อกี้ครับ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งแม่เนาะ เพิ่นว่าน้ำมัน รถเกี่ยว105 ถ้า สู้ได้ประมาณ 30 ถึง 40 ไร่ต่อมื้อนี่สิหมดมื้อละ 3,000 กว่าบาทครับ เงิน10,000ฮอดบ่พอ3มื้อแล้วว่าซื้อน้ำมันครับผม นะครับแต่ว่าเปรียบเทียบแล้วกับ DC 68ผมนี่ กินน้ำมันมื้อละ บ่ถึง40ลิตรครับ มื้อหนึ่งบ่ถึง40ลิตร ก็คือผมเติมมื้อละแกลลอนใหญ่ครับถัง25ลิตรครับผมเติมแค่นั้นนะ ก็คือถ้าถึงตอนเย็นปุ๊บเฮามาเบิ่งว่าถ้าน้ำมันเฮาลดเฮาก็จังเติมเพิ่มนะครับ ลางมื้อก็บ่ถึง40ลิตรครับผมนะครับสำหรับรถพวกนี้เนื่องจากว่า ความเบาของโตรถนะครับความเบาของโตรถแล้วก็ ความคล่องโตของรถ มันคล่องโตกว่านะครับประหยัดกว่าครับผมประหยัดกว่านะฮะ ประหยัดกว่า น้ำมันนี่ผมยอมรับเลยครับว่าประหยัดกว่า DC 70พร้อมครับ เพราะว่าผมทดลองใส่ DC 70มา ก็ ถือว่ายาวนานครับหลายปีครับผมจนถึงณปัจจุบันนะครับ ได้ขายออกไปนะซื้อคันนี้กับคันนำ พระเอกมาซื้อมาพร้อมกันเลยครับ ผมรู้สึกว่าผมเซฟค่าน้ำมันลงได้หลายยิ่งตอนนี้ราคาน้ำมันแพงแล้วก็สูงราคาน้ำมันสูงนะครับ ครับ โอ้ถือว่า เลือกถือครับผมเลือกถือจังหวะพอดีนะครับ เลือกรถถูกจังหวะพอดีนะครับผมที่ใช้รถเล็กนะครับ เพราะราคาน้ำมันแพงมากนะครับแต่ถ้าน้ำมันถูกๆนี่ใส่รถใหญ่นี่คุ้มอยู่ครับเนื่องว่า มันได้ปริมาณนะครับได้ปริมาณจำนวนไร่นะครับผม นี่ครับคล่องโตขนาดครับปั๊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 บเลยนะครับผม เฉลี่ย ต่อขั้นนะครับเฉลี่ยต่อขั้น ถ้าเกี่ยวกันจริงๆจังๆนะครับ แบบบ่พักเลยนะครับแบบสลับกันขึ้นเลยนี่ เฉลี่ยแล้วมือหนึงนี่ต่อขั้นนะครับได้อยู่ขั้นละ20กว่าไร่นะครับต่อขั้นนะครับผม เกี่ยวได้ครับผมขั้นละ20กว่าไร่แต่นี่สองขั้นผมก็ บ่ได้เร่งรีบครับไปเรื่อยๆครับผมก็ไปเรื่อยๆนะครับบ่ได้เร่งคือจบหน้าทงนี้ ก็ไปลงทงใหม่ขันมันมืดผมก็เศร้าครับผมก็จอดนะครับ ผมบ่ได้เขี่ยวคือสุเทีย เมื่อก่อนนี่ผมจะเขี่ยวรถครับ ผมเกี่ยวนี่ ออกบ้าน 7:30นะครับผมก็จะเข้าบ้านอีกทีนึง ถ้าไม่ตี 2ก็ตี 3นะครับ มีแม้กระทั่งยันสว่างผมก็เคยเกี่ยวมาแล้วนะครับเกี่ยวตั้งแต่ 7:30นะครับ ไปเลิกเอาอีกทีนึงก็ตอน 6 โมงเช้านะครับหรือตี 5:30เนี่ยผมเลิกตอนนั้น มีอยู่ปีหนึ่งที่ผมทำอย่างนั้นนะครับแล้ว สภาพร่างกายคนมันไม่ไหวครับผมจะตายเอานะครับแล้วก็ลูกน้องนี่ถึงกับนอนตามคันนาเป็นแถวเลยครับ คือสู้ไม่ไหวครับ แล้วว่า มันสลับกันนอนไงคนหนึ่งเกี่ยวกลางวันคนหนึ่งเกี่ยวกลางคืน แต่ว่าผมนี่ครับผมต้องขึ้นทั้งกลางวันขึ้นทั้งกลางคืนแล้วผมไม่ไหวไงเพราะว่าผมต้องขึ้นขับรถดำเพื่อเอาข้าวไปขาย ผมก็เลยต้องเปลี่ยนโปรแกรมใหม่เลิกทำแบบนั้นครับไม่ไหวครับสภาพร่างกายแย่นู่นครับเจมาแล้วครับ เจมาแล้วเจมาคุมงานแล้วพี่น้องนะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนระบบการทำงานใหม่ครับ ก็เลยหันมาเป็นแบบ ถ้าน้ำหมอกลงนะครับน้ำหมอกลงประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับถ้าน้ำหมอกลงจัดก็หยุดครับแต่ถ้าน้ำหมอกยังลงมาแล้วยังพอเกี่ยวได้อยู่นะครับก็สู้กันต่อนะครับก็เกี่ยวกันถึงประมาณ ไม่ให้เกิน5 ทุ่มเที่ยงคืนครับทุกวันนี้ แต่ว่าก็น้อยนะครับน้อยน้อยมากที่จะถึง5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับผม ส่วนมากแล้วก็จะเกี่ยวกัน 3-4 ทุ่มครับกับเขาบ้านนะครับผมเพื่อ เซฟสภาพร่างกายลูกน้องตะของน้ำครับ บ่ได้หักโหมได้เท่าใดเอาเท่านั้นครับบ่ได้หวังรวยบ่ได้หวังรวยครับหวังแค่ว่าให้เขาพี่เขาน้องเกี่ยวแล้วนะครับผม นะครับอันนี้คือความตั้งใจของผมนะ มันก็จริงครับที่เฮาออกรถมารับจ้างเป็นหยังคือบ่ฟ้าวเกี่ยวฟ้าวเฮ็ดเอาเพิ่นว่า ก็อยากเฮ็ดให้มันได้อยู่ครับแต่ว่า ถ้าเกิดความเสียหายกับบุคคลแล้วก็กับรถของเฮามา มันบ่คุ้มค่าครับ มันบ่คุ้มค่านะครับมันสู้ดี เฮา ดูแลกันไปเรื่อยๆนะครับรักษา สมบัติของเฮาดีๆมันจะได้ใส่ทนๆนะครับผมแบบนั้นดีกว่าครับนะครับ นี่ ครับ คันโน้นก็ ไปเร็วเลยครับ เดี๋ยวสิเกี่ยวขยับลงไปครับขยับลงไปขยับลงไปให้มันย่นไปหาเถียงเพิ่น นะครับรู้สึกว่าหน้าเพิ่นก็เกี่ยวง่าย นะถึงจะต้นไม้หลายนะครับถึงจะต้นไม้หลายแต่ก็ยังเกี่ยวง่ายอยู่ครับผม นะครับเดี๋ยวจะให้ แม่บ้านผมเพิ่น นำลงไปเบิ่งนำพระเอกเพิ่นครับ นี่ครับมาแล้ว พนักงานเล่มเขาครับพี่น้อง <laughs> ก็เฮ็ดซอยเพิ่นไปครับเฮ็ดซอยเจ้าของหน้าไปนะครับใครก็เฮา ปลาเขาเพิ่นถิ่มไว้นะครับผม นี่เด้ โอ้ข้าวเต็ม อ๋อข้าวเต็มแล้วครับเดี๋ยวผมต้องเลื่อนรถดำมา ใส่ข้าว โอ้ เกี่ยวไปแป๊บเดียวเองครับพี่น้องข้าวเต็มครับ อินดี้เฮาก็จอดที่นี่ครับไปเดี๋ยวไปเอา รถดำเฮาเลื่อนมาก่อนครับผม โอ้ข้าวไหลดีครับ หมดแล้วครับผม ข้าวไหลดีมากเลย ข้าวสวยครับพี่น้อง นี่ครับ หายละ โอ้ย ผ่านไปหนึ่งอุ้มครับ เรียบร้อย ผ่านไปหนึ่งครับ เดี๋ยวก็จะเอาตัวล็อกมาล็อกไว้ครับ อันตรายครับถ้าไม่ล็อกไว้นะครับกลัวว่า ข้าวเขาจะ เกิดเราวิ่งวิ่งไปนะครับ เกิดว่า ชุดดำเรามัน ฝาปากนกแก้วเรามันดีดออกนะครับมันจะอันตรายเราต้องล็อกปากนกแก้วไว้ครับ นี่ครับเราต้องล็อกไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อย่างน้อยๆเราก็ รู้ว่าฝาท้ายเราไม่เปิดแน่นอน นะครับผม พอไปถึงลานข้าวเราก็มาไขออกอย่าลืมนะครับอย่าลืมไขออกถ้าลืมไขออกเรียบร้อยเลยนะ นั่ง ยกล้อหน้าเลยนะ ครับผม นี่เราก็ ปิดให้สนิทเรียบร้อยครับ นี่นะครับ ใส่เขาอัดเข้าไป โอ้ยฮ้อนพี่น้อง นะครับผม นี่ครับ แล้วก็เหลือเก็บมาแปลงนี้ ถ้าพระเอกเกี่ยวไปตรงนู้นก็ถ้าเต็มก็ต้องเอาขึ้นมาเทก่อนครับผม นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พี่ๆน้องๆ FC ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องล็อกกี้อินดี้สายจวดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยกัน นะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็ต้อง เปลี่ยนยางออกครับ เปลี่ยนยางออกนะครับ ตั้ง ชุด เพลาท้ายใหม่นะครับผมไม่รู้ว่าสะดือข้างนู้นขาดน่าจะขาดนะครับสะดือข้างนู้นน่าจะขาด เพราะว่า ระยะห่างของบางโคลนไม่ได้ครับฝั่งนู้น นี่ฮะฝั่งนู้นระยะห่างบางโคลนถอยมาข้างหลังล้อผมมันถอยมาข้างหลังเดี๋ยวจะพาไปดู นะครับ น่าจะสะดือขาดครับที่รถผมเป๋ นี่เห็นไหม นี่ข้างหลังจะชิดข้างหน้าจะห่างครับ นี่ นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนกระจกบานหน้านะครับนี่ โอ้ไม่รู้ว่าจะได้เปลี่ยนอะไรมั่ง แต่ว่าผมน่าจะตั้งงบไว้กับอินดี้ประมาณ10,000นะครับ 15,000อยู่ราวๆนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ พี่น้องท่านใดที่เข้ามาติดตามแล้วก็กดติดตามเยอะๆนะครับ กดถูกใจเยอะๆนะครับ ผมจะได้มีเงินซ่อมอินดี้นะครับ ผมจะได้มีเงินซ่อม เจ้าอินดี้เรา นะครับ ช่วงนี้ก็ฝืดเคืองเหมือนกันครับ ไม่ว่าใครเนาะก็เอาใจช่วยทุกท่านนะครับผม บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ